ช่วงจุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้ไปดูจุดเริ่มต้นของ Papa Roach หรือ หลายๆคนเรียกว่า Papa Roach นะครับก็เป็นวงร็อกอเมริกันนะครับผมแม้ในการรวมตัวครั้งแรกเนี่ยเพื่อขึ้นไปประกวดดนตรีนะครับอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวตัวผมเองก็เป็นเช่นนั้นนะครับครั้งแรกนี่ล่มเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยัง ฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นประจำทุกวันนะครับไม่ ไม่ได้แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวซ้อมหนักเดี๋ยวไม่ซ้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าอาศัยความต่อเนื่องความพยายามที่ต่อเนื่องนะครับมันคือระเบียบวินัยนั่นเองนะครับ ซ้อมจนพัฒนาขึ้นมากลายเป็นวงร็อกที่หลายๆคนรู้จักเลยแหละนะครับ ในการที่รวมตัวครั้งแรกแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเราใช้เวลาที่รวมตัวเจอกันน้อยเกินไปหรือว่าในการพัฒนา skill ความสามารถความรู้ที่น้อยเกินไปเราอาจจะต้อง จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการพัฒนาตนเองให้เข้ากันด้วยให้เล่นให้ขาเข้าขากันด้วยนะครับให้มีความสามารถมากขึ้นด้วยนะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยถ้าเกิดใครกำลังเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วมันล้มเหลวมันยากเหลือเกินอะไรเงี้ยลองให้เวลากับมันอีกสักพักหนึ่งจริงจังกับมันอีกสักหน่อยให้ความสม่ำเสมอกับมันนะครับเชื่อว่า ความสำเร็จรออยู่แน่นอนนะครับผมคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ